สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ในการเสียบยอดต้นชวนชมนะครับ ก็มีนิยมสองอย่าง ก็คือเป็นแบบเสียบลิ่มแบบนี้นะครับ กับแบบเสียบแบบนั่งแท่นตัดตรงๆแบบนี้นะครับ ถามว่าแบบไหนดีกว่า สำหรับผมนะครับก็คือ จะนิยมทำเสียบแบบนั่งแท่นแบบนี้ ดีกว่านะครับ จะถนัดแบบนี้มากกว่า แต่ถามว่าบางท่านก็ ถนัดแบบเสียบลิ่มแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับของแต่ละท่าน อ่าถามว่าแล้ววิธีการในการทำ สองอย่างนี้ เป็นแบบไหนนะครับอ่าเริ่มจากแบบเสียบลิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปาดอันนี้ออกก่อน นะครับ ก็เริ่มจากปาดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ผ่า เน้นนะครับมีดต้องคม นะครับ แล้วก็สะอาด ผ่าเป็นร่องตัว วี แบบนี้นะครับ อ่า ผ่าเสร็จปุ๊บ ตัวตอ ที่เรามาเสียบก็ผ่าเป็นตัว วี เหมือนกัน อันนี้จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องให้เป็นมุม พอ ใกล้เคียงกัน นะครับ อันนี้บานไป ที่ว่าผมไม่ถนัดก็คือประมาณอย่างนี้แหละ พอเอามาเสียบแล้ว มันจะไม่ค่อยเท่ากันอ่ะ นะครับ เสียบ ต้องให้มุมเท่ากันตรงนี้ แนบสนิทนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งส่วนใหญ่จะนิยม นะครับไว้ฝั่ง ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ใช้เทป ทาบกิ่งนะครับ กดลงไป ดึงให้แน่นนะครับ แบบนี้ โอเค ก็คือแบบนี้ เสียบแบบลิ่มนะครับ ก็คือจะมี ฝั่งหนึ่ง ที่นิยมนะครับ ก็คือด้านหนึ่ง เว้นไว้อีกด้านหนึ่งเรียบสนิทนะครับ ในแบบ ของเสียบลิ่ม ในส่วนของ การเสียบแบบนั่งแท่นนะครับ ก็ อันนี้คือ ปาดตรง แบบนี้ผมจะถนัดมากกว่า ก็คือปาดให้ตรงนะครับ มีดต้องคมนะครับ แล้วก็สะอาดสะอาดหน่อย จนไม่มียางแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วน ยอดที่เรามาเสียบก็นะครับ เราก็ปาดตรงเหมือนกัน นะครับ อันเนี้ย แบบนั่งแท่นเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยม เอา ไว้ตรงกลาง นะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็ใช้เทปพันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้เป็นถุงครอบก็ได้ หรือ อ่า กาว ใช้กาวร้อนหยอดก็ได้เหมือนกัน ผมเคยลงคลิปให้ดูแล้วทั้ง สามอย่าง นะครับทั้งสองอย่าง คลิปที่เป็นเทปพันไม่ได้ลงนะครับ ก็ประมาณแบบนี้ เนี่ยครับ ก็วิธีการ ทั้งสองอย่าง ระหว่างลิ่ม กับ นั่งแท่น ก็คล้ายๆกันนะครับแค่ว่าแบบนี้ผ่า ผมเลยถนัดแบบนี้กว่ามันจะทำง่ายกว่านะครับ ทีนี้มาดูแผลว่า ทั้งสองอย่าง แบบไหนจะ ตอนโตจะเป็นแบบไหน แบบนี้เป็นแบบ ผ่าลิ่มนะครับพอเวลาโตแล้วแผลสนิทแล้วนะครับ เห็นไหมครับรอยผ่าลิ่ม ถ้าเราไว้ด้านข้างเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันก็จะเอียงไป แล้วกว่าแผล ตรงเนี้ยจะเต็ม มันจะช้ากว่าถ้าเราไว้ด้านข้างมันก็จะเอียงเอียงอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับประมาณแบบนี้ ผมถึงได้นิยม เป็นแบบนั่งแท่นแบบนี้นะครับ ให้ดู ตอนโตของ แบบนั่งแท่นนะครับ เห็นไหมครับ ผิวโดยรอบ จะสวย ถ้าติดสนิทดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ต้นก็จะไม่ค่อยเบี้ยวนะครับ ไม่ติดตรงกลาง ก็เลย ผมจะนิยมแบบนี้นะครับ แบบนั่งแท่น ซะมากกว่าครับ เพราะดูต้นพอตอนโตแผลจะสวยกว่า นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับของแต่ละท่าน ว่าจะถนัดเสียบแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม